ก็กราบสวัสดีพี่น้องปู่ย่าชาวไทย ที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Phum Wave Zing กันนะครับ ก็สั่งของมาแล้วอะครับ สั่งของมันมาอีกแล้วนะครับ นี่ ชาเย็นครับ ชาเย็นเฮียเลย นี่ครับก็ ของที่ผมสั่งมาครับเป็น สวิงอาร์มนะครับ สวิงอาร์มของ หนุ่ยเรสซิ่งโปรเจกต์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ถ้าสมมติว่าได้ยินเสียง ฉีดน้ำหรือว่าเสียงอะไรก็ขอบอกเลยข้างบ้านผมเขาทำ car care นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อของเรานะครับ ก็วันนี้ผมได้สั่งสวิงอาร์มมานะครับ เป็นสวิงอาร์มของหนุ่ยนะครับ ซึ่งจะเป็นทรงไหนขนาดไหนเจาะไหมไม่เจาะอะไรก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ วันนี้ สั่งมาใส่นะครับ110นะครับ เดี๋ยวจะมาจัดทรงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ ยืมโช้คนะครับ โช้ค pod ของตาวานนะครับมาใส่นะครับ แล้วก็ ถามว่าเบาะไปไหนนะครับ ขายแล้วทุกคน อะไรครับเนี่ย ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ สวิงอาร์มกันให้ดูเลยนะครับ ไป แกะกันแบบสดๆเลยนะครับ ก็นี่นะครับสวิงอาร์มนะครับที่ผมสั่งมานะครับเป็น สวิงอาร์มเจาะย่นนะครับ สวิงอาร์มเจาะย่นนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาไปเทียบกับสวิงอาร์มเดิมดูนะครับ ว่ามันจะประมาณขนาดไหนนะครับ ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าย่นเข้ามาเยอะไหมนะครับ ก็จากของเดิมนะครับดูนะครับย่นได้มาถึงนี้นะครับ เยอะเยอะอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้เขาฮิตทำทรงเชงกันนะครับ ก็ ของผมก็กะว่าจะทำเป็น ไม่เชิงเป็นทรงเชงนะครับเป็นทรงแบบว่า ขี่เล่นนะครับขี่เล่นก็ ผมได้เงินเดือนทหารมาประมาณ 3,872,500 บาทนะครับก็เอามาซื้อของเล่นอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไรหรอกนะครับ พอดีว่ารวยเกินนะครับ ก็เดี๋ยว110คันนี้เดี๋ยวผมกำลังสั่งเบาะมาใหม่นะครับสั่งเบาะใหม่อยู่นะครับเป็นเบาะดำนะครับใช่ไหมแล้วรอบก่อนนะครับ เป็นเบาะสีแดงนะครับแต่ว่าคือ ผมว่าผมจะเปลี่ยนชุดสีนะครับเป็นสีเทาเป็นสีบรอนซ์อะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ ว่าล้มเลิกไปแล้วนะครับโปรเจกต์นี้เพราะว่ามัน ขี้เกียจไปยุ่งครับแบบว่า เวลาเราเปลี่ยนสีนะครับเราก็ต้องไปแจ้งพวกขนส่งด้วยนะครับว่า เราเปลี่ยนสี เราต้องมีใบแบบว่าที่เป็นยังไงเป็นบิลนะครับว่าเราไปเปลี่ยนสีมาราคานู้นราคานี้จากร้านนู้นร้านนี้มัน หลายขั้นตอนนะก็เลย ไม่ทำและ
ไม่ทำและ
ไม่ทำและตัดปัญหาเลยครับเอาเป็นสีเดิมเนี่ยครับสีแดงดำเหมือนเดิมนะครับ ก็ โช้คน่าจะใช้เป็นโช้คพอดตัวนี้นะครับสูง295นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสูง295แล้วก็ท่อถ้าทรงเชงมันต้องเป็นท่อย่นใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ขอเป็นท่อเฮงสุพรรณไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นที่จริงมันก็เป็นย่นนะครับแต่ว่ามันย่น1 นิ้วนะครับตัวนี้ ตั้งก่อน ตัวนี้จะเป็นย่น1 นิ้วนะครับคือย่นไม่มากครับมันจะไม่แตกต่างจากของเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะจัดทรงใหม่นะครับเป็นทรงขี่เล่นนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับ ก็เบาะสั่งเป็นเบาะปาดนะครับปาดแบบแบนเลยครับ ไม้กระดานอ่ะน้องๆ เดี๋ยว มันเบาอ่ะ เบาอ่ะทุกคนน้ำหนักประมาณ โลนึงมั้งโลกว่าๆนะครับเป็นหนุ่ยมินินะครับ นี่นะครับหนุ่ยมินินะครับ ก็ มันเบากว่า อาร์มเดิมอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็มันเบากว่าอาร์มเดิมอยู่แล้วครับมันเป็น มีเนียมครับแล้วมันก็เจาะด้วยนะครับ คือถ้ามันถามว่ามันช่วยไหมนะครับมันก็ ช่วยในส่วนหนึ่งนะครับน้ำหนักมันเบามันก็วิ่งดีกว่าน้ำหนักมันมากอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวตอนใส่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนใส่อาร์มเนี่ยก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปใส่อาร์มนะครับอาร์มของปลาวาน เอ้ย อาร์มของ110นะครับ ครับคันนี้นะครับคือคันนี้ มันยังไล่ไม่จบนะครับตอนนี้นะครับ cam ตัวเดียวยังไล่ไม่จบนะครับ ครับก็ตอนนี้อาการวูบนะครับรู้สึกว่ามันจะหายนะครับอาการวูบนะครับเดี๋ยวค่อยไป ลอง test วัด GPS ใหม่นะครับ สเตอร์อะไรยังไม่ได้ไล่เลยนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอเปลี่ยนอาร์มเปลี่ยนอะไรจัดทรงอะไรเสร็จก็ ค่อยลองไปวิ่งใหม่นะครับสักรอบนะครับว่า cam เรือนหัวฉีดอะไรพวกนี้คือมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็ cam คันนี้เป็น cam ของ BBR นะครับ cam ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใส่อาร์มนะครับใส่อาร์มให้ดูแล้วก็ ค่อยไปวิ่งกันนะครับ ว่าจะเปลี่ยนยางเป็นยางเล็กอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ทรงเชงเขา ทำเป็นล้อหน้าแต่เป็นดัมใช่ไหมครับแต่ว่าของผมใส่เป็นจานเนี่ยครับ คือใส่จานไปก่อนนะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์อะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ใส่เป็นจานไปก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามีตังค์หรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาคิดดูใหม่อีกทีแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่ามัน ไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็น ล้อไม่ต้องลื่นนะครับแต่ว่ารถมันแรงไงรถมันแรงอ่ะ หยอกหยอก หยอกนะครับก็เดี๋ยวเจอใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ